โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ
ควบคุมการผลิตรายการโดยนางสาวสมจิตน้ำค้าง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห้วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะในสามพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝันกลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจ่ายเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรั เธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ
ชายแดนใต้ บ้านของคนไทยหลายล้านคน บ้านที่ผู้คนมีความหลากหลาย บ้านที่ต้องการความรักความเข้าใจ บ้านที่คนไทยพร้อมใจรักและพัฒนา วันนี้ภาครัฐมุ่งมั่นส่งเสริมสร้างสรรค์ ร่วมกันแก้ปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมความมั่นคงคนชายแดนใต้ ผ่านกลไกการพัฒนา แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบกำลังใจ เพื่อสร้างสรรค์ชายแดนใต้ ใต้สันติสุข
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์ ตอนวิถีอีสานถึงปลายด้ามขวาน หลายประเพณีที่สร้างตน ต้นลำธาร หวานผลไม้ ใต้เหมืองทอง เป็นคำขวัญของอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาส ที่บ่งบอกถึงความหลากหลายของผู้คนและทรัพยากรธรรมชาติจากแหล่งต้นน้ำอันอุดมสมบูรณ์ คุณนิพนธ์เหล็กเพชร นายกอบต.ภูเขาทอง อำเภอสุขีริน หนึ่งในชาวอีสานที่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เล่าให้ฟังว่า ในตำบลภูเขาทอง เมื่อครั้งอดีตได้มีการโยกย้ายราษฎรชาวอีสานเข้ามาตั้งถิ่นฐานทำกิน ในเขตนิคมสร้างตนเองตามโครงการพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เดินทางมาจากภาคอีสานซะมากกว่า ส่วนใหญ่นะครับ แต่จริงๆมีทุกจังหวัดนั่นแหละศรีสะเกษอุบลยโสธรคือภาคอีสานน่าจะเกือบหมดจังหวัดเลยหนองคายมีหมดแต่ว่าที่เยอะสุดก็คือสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็โคราชคือของผมที่จะพูดว่ามาจากจังหวัดสุรินทร์ย้ายมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดรุ่นแรกในตามที่พ่อแม่พูดให้ฟังเพราะว่ามันทรัพยากรมันเยอะแต่การทำมาหากินมันจะ พลิกคนละด้านเลยจากแห้งแล้งก็มาเจอฝนชุกตลอดทั้งทั้งปีอ่ะคือเข้ามาบ่ายสองบ่ายสามตกแล้วตกโดยไม่มีฟ้าร้องจะทำอะไรกินวะเสร็จแล้วก็ไปเจอวิถีชีวิตอีกแบบนึงคือจะมีคนสมัยก่อนเขาจะมามีการร่อนทองอยู่แล้วพื้นที่นี้เป็นทรัพยากรที่สมบูรณ์มากที่นี่ก็เลยได้ไปเรียนรู้จากการร่อนทองจากคนเก่าๆรุ่นโบราณเลยสามารถที่จะร่อนทองไปประกอบอาชีพเสริมไปในตัวได้ด้วย
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มาจากภาคอีสาน เช่น บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา สุรินทร์ ซึ่งเป็นสัดส่วนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นี่ ซึ่งต่างก็นำประเพณีต่างๆของตัวเองติดตัวมาด้วย เช่น งานแห่บุญบั้งไฟหนึ่งเดียวในภาคใต้ ที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
คนแก่เขาฉลาดนะเขาเขาเขาคือว่าเขาเขาคิดเป็นนะทำยังไงจะได้พบคนที่อยู่ร่วมกันครั้งแรกนะตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์เขาก็เอาบุญบั้งไฟเนี่ยมามาจัดเลยจัดบุญบั้งไฟแล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกกันแต่มันไกลนะสมัยก่อนไม่มีรถก็บอกกันก็มาจัดบุญบั้งไฟนี่แหละเนี่ยมาเจอกันพอไปหากันลำบากมากแต่ละหมู่บ้านเดินต้องเดินใช้เวลาเป็นครึ่งวันก็จะถึงคือจริงๆเขาจะจัดเรื่องทางภาคอีสานเขาจะจัดเป็นเรื่องของการขอให้ฝนตกตกถูกต้องตามฤดูกาลที่นี่ไม่ใช่จัดเพื่อเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่เราเคยติดตัวมาจากภาคอีสานคือได้คนมาพบปะกัน
วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของนิคมสร้างตนเองในเขตอำเภอสุขีรินจึงมีความโดดเด่น เนื่องจากยังคงมีการสืบทอดประเพณีจากถิ่นเกิดของตนไว้ แม้จะมีการย้ายในระดับภูมิภาคแล้วก็ตาม ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างชาวอีสานและมุสลิมดั้งเดิมในอำเภอสุขีริน ความหลากหลายเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เกิดความแตกแยก แต่จะเป็นจุดแข็งที่ทำให้พวกเขาสามารถอยู่ร่วมในสังคมพาหุวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการใต้สันติสุขนะคะยังอยู่ที่มุมมองเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยทางด้านของสอบต.เองเนี่ยนะคะก็มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพองค์กรภาคประชาสังคมแล้วก็การสร้างเครือข่ายให้เป็นกำลังสำคัญในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับภาครัฐและก็ภาคส่วนต่างๆนะคะซึ่งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะก็มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพองค์กรภาคประชาสังคมและก็สร้างเครือข่ายให้เป็นกำลังสำคัญในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะร่วมกับภาครัฐและก็ภาคส่วนต่างๆนะคะที่โรงแรมเซาท์ เทิร์นวิวปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีค่ะโดยมีนายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการสปต.ก็เป็นประธานในการเปิดงานนะคะซึ่งทางด้านของ
ผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.ก็กล่าวตอนหนึ่งขณะพบปะกับผู้ประชุมว่าสอบต.เองเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนนะคะโดยมีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่หนุนเสริมและก็อำนวยความสะดวกอันจะนำไปสู่การพัฒนาและก็แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสร้างความปลอดภัยและความสันติสุขอย่างถาวรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพองค์กรภาคประชาสังคมและก็สร้างเครือข่ายให้เป็นกำลังสำคัญในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับภาครัฐและก็ภาคส่วนต่างๆนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้องค์กรภาคประชาสังคมมีความรู้ความเข้าใจในหลักการและก็เทคนิคเขียนโครงการอย่างถูกต้องนะคะสามารถเขียนโครงการเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ขององค์กรและก็สอดคล้องกับนโยบายในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในยุคปัจจุบันด้วยนะคะเพื่อให้องค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยเกิดทักษะการฝึกฝนจริงๆแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างองค์กรภาคประชาสังคมแล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งก็มีวิทยากรที่มาบรรยายให้ความรู้นะคะจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สำนักงานภาคใต้นะคะซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ฝึกปฏิบัติการเขียนโครงการซึ่งก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาแล้วก็สร้างเครือข่ายการดำเนินงานภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่ง ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสบต.ที่สนับสนุนให้การประชุมในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะซึ่งก็จะสอดคล้องในส่วนของการสร้างการรับรู้การสื่อสารความรู้ความเข้าใจนะคะในด้านของนโยบายและก็ผลการดำเนินงานของรัฐนะคะที่สำคัญประชาชนก็จะได้ทราบข่าวคราวอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็จะเป็นการพัฒนารูปแบบและก็วิธีการเข้าถึงของประชาชนในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่อยู่บนฐานความจริงนั่นก็คือเรื่องของ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ นะคะเป็นกระบวนการสร้างการรับรู้ให้เกิดแก่ประชาชนทั้งระดับประเทศและก็แก่ชุมชนจริงๆเลยเนี่ยในส่วนของการที่จะลดปัญหาความขัดแย้งแล้วก็ตอบปัญหาสังคมอย่างความถูกต้องเนี่ยนะกรมประชาสัมพันธ์ของเราเองก็จะเป็นต้นแบบต้นคิดนะคะในการที่จะสร้างการรับรู้ในด้านของการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการสื่อสารถือว่าเป็นหัวใจสำคัญและก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะทำให้ตอบโจทย์ พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็พี่น้องประชาชนแบบเจาะลึกตรงจุดตรงประเด็นและที่สำคัญตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็จะเป็นหัวใจที่สำคัญนะคะทำให้พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจตรงกันและก็ในส่วนของการที่จะพัฒนาก็จะตรงจุดและเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์ของเรานะคะมีการต่อยอดก็คือเรื่องของการทำงานของ เอส บี ไอ ซี นะคะ อันนี้ก็เป็นทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐทุกๆภาคส่วนนะคะ ที่มีการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็เอามาพูดคุยกันนะคะ เป็นการเปิดอกเลย ตีโจทย์เลยเคาะมาเลยว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะมีทางแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะ ให้เกิดความถูกต้องและแก้ไขความเข้าใจผิดหรือว่า เฟคนิว ในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆแล้วบางครั้งเวลาที่มีการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยที่ไม่ตรงกันเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็มีความเข้าใจผิดที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเรื่องของการสื่อสารให้ถูกต้องนะก็เป็นสิ่งที่กรมประชาสัมพันธ์ของเรามีการขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะว่าในส่วนของการสร้างความรู้ความเข้าใจไม่เฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะท่านผู้ฟังในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยเวลาที่เราหันหน้าเข้าหากันนะคะแล้วพูดคุยกันด้วยข้อเท็จจริงด้วยเรื่องจริงเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีพอมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกันเนี่ยแค่คำว่าขอโทษมันก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายได้แน่นอนค่ะอันนี้อาจจะมาในเรื่องราวของหนักๆนิดนึงแต่ว่าอยากให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันนะคะอีกเรื่องนึงนะคะก็เป็นเรื่องที่ทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะท่านก็ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีการประชุมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนของการใช้การสื่อสารในการแก้ไขปัญหานะคะทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็เดินทางมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมการประชุมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์โคชลักษณ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐผู้นำศาสนาผู้แทนภาคประชาสังคมภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าร่วมประชุมกันนะคะที่โรงแรมปาร์คอินทาวน์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะโดยทางด้านของ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็กล่าวใจความหนึ่งว่ารัฐบาลตระหนักถึงปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนโดยเฉพาะเรื่องของยาบ้าเนี่ยถือว่าเป็นยาเสพติดหลักที่ระบาดในประเทศไทยมีสัดส่วนร้อยละแปดสิบของการใช้ยาเสพติดในประเทศอันนี้ก็จะก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นมูลค่ามากมายมหาศาลรวมถึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตของผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดและก็ครอบครัวคนใกล้ชิดในชุมชนเพราะว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนและก็สังคมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยมีการจัดประชุมสัมมนาขึ้นนะคะพร้อมทั้งได้มีการมอบนโยบายโดยเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเอาจริงเอาจังในการช่วยเหลือลูกหลานให้พ้นจากยาเสพติดให้ได้ ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยกระทำได้โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะต้องให้ทุกคนมีการบูรณาการร่วมกันแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคประชาชนอันจะเป็นแนวทางที่จะได้รับความร่วมมือและการมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะคะแม้ว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยอาจจะไม่หมดไปในสังคมและโลกนี้แต่ว่าพวกเราพี่น้องประชาชนทุกคนต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้โดยไม่มีผลกระทบนะคะซึ่งในส่วนของปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะนอกจากการดำเนินงานของภาครัฐก็ยังมีท่านแม่ทัพภาคที่สี่เป็นเจ้าภาพหลักร่วมกันผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะอันนี้ก็จับมือกันอย่างแบบเข้มแข็งเลยเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลที่จะลดความเดือดร้อนของประชาชนจากผลกระทบของยาเสพติดนะคะก็มุ่งเน้นละที่ต้องการจับกุมผู้ค้ารายย่อยในชุมชนการค้นหาผู้ป่วยจิตเวชเข้ารับการรักษาและก็ขยายผลการจับกุมไปยังผู้ค้าผู้บงการและก็นายทุนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่จะเป็นการนำพลังความเข้มแข็งของภาคประชาชนความเข้มแข็งของศาสนาความมั่นคงในอัตลักษณ์ความสามัคคีและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้จะใช้พลังแห่งความดีงามมาช่วยเหลือแล้วก็ให้ลูกหลานนะคะครอบครัวพี่น้องประชาชนปลอดจากเรื่องของยาเสพติดนั่นเองนะคะโดยทางด้านของพันตำรวจโทวรรณพงษ์โคจรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กล่าวนะคะว่ากิจกรรมการประชุมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยในมิติของศาสนาการพัฒนาและก็ชุมชนพหุวัฒนธรรมนะคะทางด้านของสอบต.ก็ร่วมกับสำนักงานปปส.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการจัดตั้งศูนย์ประสานงานการแก้ไขปัญหายาเสพติดในมิติของศาสนาและภาคประชาสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นพร้อมแต่งตั้งคณะผู้บริหารศูนย์คณะกรรมการศูนย์เพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะโดยมีการให้ความสำคัญกับลักษณะอัตลักษณ์และจุดแข็งของสังคมที่ยึดหลักศาสนามาดำเนินชีวิตนะคะจึงได้มีการกำหนดกรอบแนวคิดการทำงานต่างๆเนี่ยนะคะ ให้ยึดในส่วนของการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ยึดหลักศาสนาดำเนินชีวิตนะคะกำหนดกรอบแนวคิดในการแก้ไขปัญหายาเสพติดสามมิตินะคะก็คือมิติทางศาสนาและพหุวัฒนธรรมเพื่อเพิ่มบทบาทของผู้นำสถาบันองค์กรทางศาสนานะคะแล้วก็ยังมีมิติการพัฒนานะคะเพื่อเพิ่มบทบาทพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาพื้นฐานและมิติที่สามก็คือมิติชุมชนนั่นเองนะคะเพื่อเพิ่มจิตอาสาชุมชนแล้วก็เพิ่มกลไก นอกอ่านอกภาครัฐนะคะรวมพลังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนร่วมกับกลไกของภาครัฐด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมก็มีต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการรวมพลังชุมชนด้วยธรรมนูญหมู่บ้าน ฮูกุมปะกัตนะคะการบรรยายในหัวข้อข้อคิดเห็นในงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังชุมชนนะเรื่องของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะอันนี้ก็ต้องถือว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมสถาบันปนจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะนายเสรีศรีหไตรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัด บุรีรัมย์นะคะพลโทสุวรรณเชิดฉายผู้ทรงคุณวุฒิก็ร่วมให้การบรรยายด้วยนะก็ถือว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนนะคะซึ่งก็มีทางด้านของ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะมีผู้นำศาสนา ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสมาคม เหมืองดาเมืองดาหลาพัฒนาพี่น้องไทยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดจิตอาสาและก็อาสาสมัครภาคประชาสังคมและประชาชนในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็คือปัตตานียะลานราธิวาสสตูลแล้วก็สงขลาในเจ็ดร้อยห้าสิบคนออกมาใช่น้อยทีเดียวนะคะก็สร้างสรรค์ไปนะคะแล้วก็เป็นพลังในการที่จะต่อสู้แล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดให้สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมค่ะวันนี้นะคะเยอะนิดนึงแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆนะทุกพื้นที่เราสามารถใช้กลไกในส่วนของภาคประชาสังคมเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้แน่นอนค่ะวันนี้เจ้าของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะเจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า
สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ ก็หัวใจ ของคน อ่านหนังสือเล่มไหนวนเวียนวกวน แต่ไม่นานยังเข้าใจ บอกให้ฉันรับรู้บอกกับฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็นเพื่อนใจ แต่ถ้าฉันได้เห็น แววตาครั้งใด ไม่เหมือนคำที่พูดเลย ใจคนเรายากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย อย่างฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคยบอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหมแต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน ใจคนเรายากเย็นเกินไป ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลย อย่างฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคย บอกเลยจากใจ ว่ารักเธอ ปากเธอแข็งรู้ไหม แต่ว่าฉันก็รับไว้ ด้วยหัวใจ ที่รอ ได้แต่หวังสักครั้ง คำเดียวก็พอ อยากได้ยินว่ารักกัน อยากได้ยินว่ารักกัน